ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงไอเทมต่างๆในเกม Honor of Kings นะครับว่าไอเทมแต่ละชนิดเนี่ยมีวิธีการใช้อย่างไร แล้วก็มีความสามารถอย่างไรบ้างนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงไอเทม mage แล้วก็ไอเทมแท้งกันนะครับ มาเริ่มมาด้วยที่ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นนี้นะครับเมื่อเราใช้สกิลออกไปนะครับ สกิลที่โดนเป้าหมายเนี่ยจะทำความเสียหายเวทเพิ่มเติมนะครับ เป็นคล้ายๆระเบิดนะครับ เป็นระเบิดเวทมนต์เล็กๆนะ ระเบิดเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายต่อศัตรูหรือว่า minion ที่อยู่ใกล้ๆตัวของศัตรูที่เราสกิลใส่ได้นะครับ ถัดมาเป็นหมวกอันนี้นะครับ หมวกอันนี้จะบวกความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยออกชิ้นแรกนะครับ เขาออกประมาณชิ้นที่สามชิ้นที่สี่กันครับ มันจะทำให้ damage เวทเราเนี่ยแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย damage เวทเราน้อยนะครับ มันก็จะบวกขึ้นน้อย เราไปออกชิ้นอื่นที่บวกความเสียหายเวท หรือว่ามี passive ที่รุนแรงมากกว่านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าราคาของตัวหมวกเนี่ยแพงด้วยนะครับ ถัดมาเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราปล่อยสกิลออกไป ศัตรูที่โดนสกิลเราเนี่ยมันจะโดนเผานะครับ เป็น damage over time ความเสียหายจะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมันจะทำความเสียหายอยู่ประมาณ สาม วินาทีนะครับ แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ สาม วินาที แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะเป็นเจาะเกราะเล็กนะครับ ยิ่งเราสร้างความเสียหายเวทบ่อยมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งเจาะเกราะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะเป็นเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นไอเทมที่เจาะเกราะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนะครับ ถ้าเราเจอตัวที่ออกกันเวทมาเยอะๆ หรือว่าตัวไหนที่มีค่อนข้างเป็นแท้งนิดนึงอ่ะ เราออกตัวนี้มาช่วยเจาะเกราะได้นะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เป็นดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดเวทเนี่ยจะเป็นดูดเลือดแบบใช้สกิลนะครับ ถึงจะดูดเลือด จะไม่เหมือนพวกกายภาพที่ตีธรรมดาแต่ก็ดูดเลือดได้นะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะเป็นไอเทมที่ damage เวทเยอะที่สุดนะครับ ยิ่งคุณมีพลังเวทเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้อีกนะครับ อย่างที่เขาเขียนไว้เนี่ยคือ ถ้าคุณมีพลังเวท หนึ่งร้อย หน่วยขึ้นไปนะครับ มันจะบวกพลังเวทให้อีก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจะไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือ max สุดของไอเทมชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราใช้เนี่ย มันจะทำให้ตัวเรานะครับ แข็งแล้วก็อยู่กับที่นะครับ จะไม่สามารถเดินได้หรือว่าใช้สกิลได้นะครับ แต่ว่าเราจะหลบความเสียหายต่างๆที่โจมตีมาใส่เราได้นะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย มันจะรี mana หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ และเมื่อ mana เราเต็มเนี่ย มันก็จะไปรีเลือดให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีแทนนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่เมื่อเราออกมาเนี่ยจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยโจมตีเร็วขึ้นนะครับ ตัวละครตัวไหนที่เป็นสายเวทสายโจมตีเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะออกตัวนี้กันนะครับ ถ้าเราเป็นสายสกิลอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยน้อยลงนะครับ มันเหมาะสำหรับพวกเวทสายตีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราใช้ skill เนี่ยความเสียหายครั้งถัดไปเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งเรามีพลังเวทมากขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับ เหมาะกับพวกตัวละครที่ใช้ skill เสร็จปุ๊บแล้วต้องตีธรรมดาอีกทีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะเหมาะมากนะครับ ส่วนไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นไอเทมที่เมื่อเรา level up เนี่ยเราจะได้ mana แล้วก็ เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราออกมาเนี่ย passive ของมันคือเมื่อเราโดนความเสียหายจนใกล้ตายเนี่ย มันจะเด้งโล่ขึ้นมาให้เรานะครับ ยิ่งเรามีพลังเวทสูงเนี่ยเราก็ยิ่งได้โล่เยอะเท่านั้นนะครับ ส่วนไอเทมชิ้นนี้นะครับเหมาะกับเวทที่เป็นสาย hook วงในนะครับ หรือว่าพวกเวท tank หรือว่า support ที่เป็น damage เวทนะครับ passive ของมันคือเมื่อตัวละครเราเนี่ยอยู่ใกล้กับตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีเราช้าลงนะครับ ยิ่งอยู่ใกล้มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ตีช้าลงมากเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ออกมาปุ๊บแล้ว passive ของมันคือเมื่อเราใช้ skill เนี่ยศัตรูจะติด slow นะครับ และศัตรูตัวไหนที่ติด slow เนี่ยจะโดน damage เวทเราแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัด heal นะครับ ตัด heal คืออะไร ตัด heal คือ สมมติตัวละครตัวนี้มี skill เพิ่มเลือดเนี่ย แล้วเราออกตัวนี้มาเนี่ย มันจะไปลดอัตราการฟื้นฟู เอช พี ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใช้ skill เนี่ยมันจะลดอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วถ้าตีธรรมดาเป็น สาม วินาทีแทน ส่วนไอเทมชิ้นนี้นะครับ เป็นไอเทมที่อัปเกรดมาจากตัวของไอเทมตัวนี้นะครับ จะออกได้ต่อเมื่อ ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะครับ ความสามารถก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ หลังจากเรากดใช้กดแข็งเนี่ย มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เลือดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยเมื่อเรากดแข็งเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาปกติเลยครับ แต่ว่าถ้าออกเป็นตัวนี้เนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นที่ไอเทมแท้งนะครับ ไอเทมนี้ก็เป็นเกราะไฟนะครับ เอาไว้ burn ศัตรูนะครับ ยิ่งศัตรูอยู่ใกล้ก็จะโดนไฟแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเรามีเลือดเยอะก็จะยิ่งไฟแรงขึ้น แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราออกมาปุ๊บศัตรูที่ตีเราเนี่ยจะตีช้าลงแล้วก็เดินช้าลงนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูตีช้าลง แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้จะทำให้มีการระเบิดขึ้นด้วยนะครับ เป็นระเบิดแบบเวทมนต์ ยิ่งเราเลือดเยอะก็จะยิ่งระเบิดเวทแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เป็นเกราะสะท้อนนะครับ เมื่อศัตรูโจมตีเรามาเนี่ย มันก็จะสะท้อน damage กลับไปนะครับ ก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ passive ของมันคือ เมื่อเราไม่ได้อยู่ใน fight เนี่ย เราจะได้เกราะเวทเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเกราะแบบ barrier รอบตัวเรานะครับ เมื่อเราโดน skill ปุ๊บ ถ้ามันยังไม่ทะลุโล่ของเรามาเนี่ย เลือดเราก็จะไม่ลดนะครับ เหมาะสำหรับไปป้องกันพวก mage สาย poke นะครับ mage ที่แบบ skill เป็นจังหวะอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ skill บ่อยเหมือนพวกอย่างตัวเตียวเซียนอย่างเงี้ย อันนั้นไม่เหมาะกับชิ้นนี้นะครับ ออกชิ้นอื่นกันเตียวเซียนจะดีกว่านะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราโดนโจมตีเนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ movement speed เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เป็นกันเวทนะครับ passive ของมันคือเมื่อเราโดน damage ครบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ เราจะได้การ regen เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เมื่อเราออกมาปุ๊บก็คือตายเกิดนะครับ เมื่อเราตายปุ๊บมันจะเกิดมาใหม่ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอเทมชิ้นนี้นะครับ passive ของมันคือตัวละครตัวไหนที่มีอัตราการฟื้นฟู เอช พี เยอะๆเนี่ย มันจะบวกให้อีกนะครับ จะทำให้สามารถตัวเราเนี่ย heal แรงขึ้นไปอีกนะครับ หรือว่าเพิ่มเลือดเพิ่มขึ้นไปอีก คือมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ของการฟื้นฟู เอช พี นะครับ แต่ก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราไม่อยู่ใน สถานะ fight หรือว่าการโจมตี หรือว่าการโจมตีศัตรูเนี่ย มันจะทำให้เราได้เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ movement speed เพิ่มขึ้น แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ หลังจากเราใช้ skill เนี่ย การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด slow นะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ยเราจะได้เกราะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เกราะที่แบบเพิ่มขึ้นมาปิ้งเดียวนะครับ มันจะเป็นเกราะที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ และมันจะเพิ่มเยอะขึ้นด้วยเมื่อเราเลือดน้อยนะครับ พยายามกดใช้ตอนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไอเทมที่อัปเกรดมาจากไอเทมเมื่อกี้นะครับ จะออกได้หลัง ยี่สิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับ แต่ปกติเนี่ยเมื่อเรากดใช้ปุ๊บเราจะได้เกราะใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยเมื่อเรากดใช้เสร็จปุ๊บ มันจะสร้างความเสียหายเวทเล็กๆรอบตัวเราด้วยนะครับ ศัตรูที่อยู่รอบเนี่ยจะโดนความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับ เป็นไอเทมเกราะน้ำแข็งนะครับ passive ของมันคือเมื่อเราโดน skill พวกแบบ crowd control หรือว่า skill ที่เป็น stun หรือว่า slow เนี่ย จะทำให้เรานะครับได้โล่เพิ่มขึ้นนะครับ โล่เนี่ยจะเยอะขึ้นตาม max เอช พี ของเรานะครับ แล้วเมื่อเรากดใช้นะครับ รอบๆ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยจะโดนแช่แข็งนะครับ เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที แต่ถ้าหากศัตรูตัวนั้นเนี่ยถูกลด speed การวิ่งหรือว่าการโจมตีลงเนี่ยจะโดน stun เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่ออัปเกรดหลัง ยี่สิบ นาทีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจากการจดใช้ สี่ร้อยห้าสิบ มา สี่ร้อยห้าสิบ เมตรรอบตัวเราใช่ไหมครับ จะกลายเป็น หกร้อย เมตรแทน แล้วก็ศัตรูตัวไหนที่โดน ลดความเร็วเคลื่อนที่หรือว่าลดความเร็วโจมตีลงเนี่ย จาก ศูนย์จุดสองห้า จะเป็น ศูนย์จุดห้า แทนนะครับ จะทำให้ stun นานขึ้นมากๆเลยนะ แล้วอันนี้ก็เป็นแถมนะครับในส่วนของรองเท้าเนาะ รองเท้าเนี่ยก็อันนี้จะเป็นป้องกันกายภาพนะครับ ลดความเสียหายกายภาพลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้จะเป็นการสถานะต่างๆลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้เราโดน stun น้อยลง หรือว่าการ slow น้อยลง แล้วก็อันนี้จะเป็นลด cooldown สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่มพลังเจาะเวทนะครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย ยิ่งเรามีเลเวลเยอะเนี่ยก็จะยิ่งเจาะเวทเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่มความเร็วโจมตีให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี passive เนาะ แล้วก็ในส่วนของนี้นะครับ เป็นรองเท้าที่เมื่อเราไม่ได้อยู่ในสถานะ fight หรือว่าการต่อสู้กับศัตรูเนี่ย จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น หกสิบ หน่วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมสายแท้งสาย mage แล้วก็รองเท้าของตัวละครในเกมนี้นะครับ ส่วนในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงไอเทมของ jungle นะครับ เพราะว่าไอเทมของ jungle เนี่ยมีความละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไปอีกทีนะครับ หากผมพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็แปลได้ประมาณนี้นะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ